สวัสดีค่ะ พี่ๆแฟนเพจลำดวนไหมไทยทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะน้องแหนมมีเกร็ดสาระความรู้ดีๆมาฝากกันอีกแล้วค่ะ เนื่องจากว่าหลายๆท่านนะคะ สอบถามกันมาอีกแล้วว่า ที่น้องแหนมเรียกงานหมีคั่นหมีคั่นนี่คืออะไร แล้วก็เป็นลักษณะแบบไหนนะคะ วันนี้นะคะมาอธิบายกันเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะคะพี่ๆจ๋าจะได้ไปสังเกตเวลาดูผ้าไหมกันแบบง่ายๆนะคะพี่ๆจ๋าโอเคเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหมี่คั่นเป็นลักษณะยังไงนะคะ มาดูกันนะคะ การมัดหมี่หมี่คั่นนะคะ ส่วนมากลักษณะชัดเจนเลยก็คือ จะเป็นการมัดหมี่ทอผ้า โดยการมัดหมี่ลายปกติทั่วไปคั่นกับตัวไหมควบค่ะ ซึ่งตัวไหมควบเราได้อธิบายรายละเอียดไปตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วก็คือไหมคล้ายๆไหมตีเกลียว โดยการควบเส้นมาคั่นแล้วก็ใช้การทอแบบเส้นไหมสีเดียวแบบนี้ ทอสลับกับลายผ้าในแนวแบบนี้ตลอดทั้งชิ้นนะคะ ตลอดทั้งผืนผ้าเลย ก็จะมีความโดดเด่นเป็นขั้นลายยาวแบบนี้ในทุกๆผืน ซึ่งลักษณะของลายมัดหมี่ตรงกลางแบบนี้นะคะ เราจะประยุกต์ได้หลายๆแบบหลายๆลาย อันนี้แล้วแต่คนทอเลย บางท่านอาจจะเป็นตะขอตะขอนารีก็มี เป็นลายเต่าน้อย เป็นลายสลับลายกากบาทนะคะ โดยแนวตรงแนวนอนอันนี้แล้วแต่ แต่ส่วนมากลักษณะที่ออกมาจะต้องเป็นขั้นด้วยไหมควบแบบนี้นะ จะเป็นสีไหนอันนี้แล้วแต่ผืนด้วยนะคะ ลักษณะจะประมาณนี้ ถ้าพี่ๆพบเจอลักษณะอย่างนี้นะคะ ดูได้เลยว่าคาดว่าน่าจะเป็นลายหมี่คั่นโบราณที่คุณยายใช้ทอแบบนี้มาตั้งแต่สมัยโบราณเลยนะคะ แล้วก็หมี่คั่นนะคะจะมีเอกลักษณ์ก็คือเวลาเราใช้เนาะส่วนมากก็จะใช้ไหมบ้านทอด้วย ลักษณะงานที่ออกมาส่วนมากนะคะ ลวดลายแบบนี้เวลาเรานุ่งหรือว่าเราตัดเสื้อ เราจะแบบว่ามีความเพรียวขึ้นนะ ถ้าเป็นผ้าถุงเนาะเพราะว่าลายเขาเป็นทางยาว เวลานุ่งก็จะดูเรียวขึ้น อันนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็หมี่คั่นโบราณนี่ก็เป็นลายยอดฮิตของหลายๆท่านที่ต้องมีอยู่แล้ว เพราะว่ามีความสวยงามโดดเด่นนะคะ ลักษณะจะมีเยอะนะคะ มีหลายแบบหลายลาย อันนี้น้องเอามาโชว์ว่าลักษณะคร่าวๆจะประมาณนี้นะ โดยการคั่นควบเส้นแบบนี้ไปตลอดทั้งผืนค่ะ นี่ก็คือเอกลักษณ์เด่นๆของผ้าไหมหมี่คั่นที่เราเรียกเรียกกันนะคะในปัจจุบันนี้ค่ะ และนี่ก็เป็นลักษณะลวดลายหมี่คั่นนะคะ ที่น้องแนะนำไปคร่าวๆนะคะ เหมือนเสื้อที่น้องใส่ก็เป็นหมี่คั่นเหมือนกันค่ะ ก็เป็นงานลายโบราณเช่นเดียวกัน เดี๋ยวน้องจะพาไปดูว่าตัวอย่างหมี่คั่นในแต่ละเฉดสี ในแต่รูปแบบลายของลักษณะต่างๆ เป็นอย่างไรบ้าง ไปดูกันได้เลยค่ะ และนี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะ ที่น้องเอามาให้พี่ๆดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหมือนเสื้อน้องหมีขั้นก้มประยุกต์เป็นตัดเสื้อก็สวยค่ะ ไม่ใช่ตัดได้แค่ผ้าถุงเนาะนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะลวดลายเฉดสีประมาณไหนก็แวะหาแวะดูกันในที่ต่างๆได้เลยนะคะ สวยทุกลายแล้วค่ะหมีขั้นมีความเป็นเอกลักษณ์แล้วก็โบราณคลาสสิกแบบนี้มานานมากแล้วนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามจนจบคลิปเลยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสาระดีๆ ถ้าสนใจนะคะ ฝากกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ ทุกวันเราจะเจอกันทุกวันเสาร์เวลาประมาณหนึ่งทุ่มตรงนะคะ น้องจะมีคลิปวิดีโอสาระแบบนี้มาฝากในทุกๆสัปดาห์จ้า สนใจฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมแชร์ออกไปให้เพื่อนๆด้วยนะคะ จะได้แบ่งปันความรู้กันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า ผ้าไทยนะคะ ใส่ยังไงสไตล์ไหนก็สวยจ้ะ